กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับเกม Roblox ใน map Zombie Hunter โอเค วันนี้ผมก็จะมา เรียกว่ามา จะมาลงอะไรก็ไม่รู้ <laughs> คือเป็น map ที่ผมเพิ่งเข้ามาเล่นนะฮะ ก็ เลื่อนๆผ่านแล้วมันน่าสนใจก็เลยลองเข้ามาเล่น ไม่รู้ว่ามันเล่นยังไง แต่ผมเหมือนคิดว่ามันคล้ายๆกับ map ในส่วนของที่ทุกคนน่าจะ ไม่ทุกคนหรอก หลายคนน่าจะรู้จัก map เป็น map ลง dungeon นะอะไรดัน Elemental Dungeon นั่นแหละ เพราะว่า map เขาคล้ายๆกันมากเลย ไม่รู้ว่าผู้สร้างเดียวกันหรือเปล่าแต่ว่าคือเลือดอะไรเงี้ย แบบตังอะไรเงี้ยคล้ายกัน แล้วก็อาจจะไม่ใช่ก็ได้ วันนี้ผมจะมาเล่น เพราะผมเคยเล่นอันนั้นมันก็น่าจะคล้ายๆกัน ก็จะเป็นการลงดันนะ อันนี้ มาดูกันว่าจะสนุกหรือเปล่า ในส่วนตรงนี้ก็จะมีปืนพวกนี้เลย ผมเคยเล่นนะฮะสำหรับเกมแนวนี้ มา ลุยกันเลย Easy แล้วก็ Player โอเค Start เดี๋ยวเจอกันในด่านครับ โอเคฮะ ตอนนี้เราก็เข้ามาในด่านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใช่เลย มันคือแบบ เดี๋ยว อุ๊ย แต่รู้สึกว่ามันกว่า dungeon นะรู้สึกนะ ดูดิ แบบเฮ้ยเยอะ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 เฮ้ย ได้อยู่ เกมค่อนข้างดีเลย ยิงยิงมาดิ มาดิ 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 โอ้โห กระสุน reload อย่างเร็วเลย มาเสีย พวกกระจอก นี่นะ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  อย่า อุ้ยอุ้ย โอ้ โหดอยู่ ยิงยิง มาดิ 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 double เอาอะไรเนี่ย ไม่เป็นไร ผมใส่อย่างเดียว มันไม่มีแบบ อันนั้นอะกด shift lock ก่อน ผมอาจจะไม่รู้เองหรือเปล่า อ๋อ อะไรก็ไม่รู้ โอ้ย โอ้ โอ้ โอ้โห จะตาย จะตาย ยิงสุดก่อน ปืนพี่คะ ลืมไปมันต้องกดค้างนี่หว่า ยิง สบายใจ โอ้ มีเวลาลง10 นาทีเองเหรอ มาดิ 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 โอ้โห แรงมาก แรงมาก และ ปืนเราก็แรงเหมือนกัน อ๋อ นี่ไง <laughs> ใช่ มัน ใช่อ่ะ มันคือเดียว อันเดียวกันเลย Hunter Hunter อุ้ยโอ้โห Hunter อึดจัด Hunter อึดอยู่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเจอปืน ปืนมันก็เปรียบเสมือนพลังธาตุในอันนั้นนะ โอ้โห ซอมบี้นี้อึดจัง โอ้โอ้โอ้ เรียบร้อย เจ็บ ถ้าเป็นElemental Dungeon มันจะเกิด จริงๆด้วย โอเค โอ้โห มาต้อนรับกันหน้าประตูงี้เลยเหรอ ยิงดีครับ ยิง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  โอ้โห ยิงไม่ โอ้ยโอ้ยทางตันอีกอ้าว ดีไงท่านผู้ชม โอ้ย โอเค โอ้โอ้โอ้โห จะตาย นี่แน่นี่ โอ้ยแรง นี่ปืนนี่ดีจังเลย ก็แน่นอนว่า มาเลย โอ้โห ตายแน่ๆ 10 ตัว โอ้โห อู้ อู้ หนีก่อนเด้อ ฮึบ ฮึบ เออ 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 โอ้ย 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 ตายอีกแล้ว เฮ้ย เข้ามา ไอ้พวกกระจอก ผมอยากลองว่าถ้าเล่นแบบมุมมองเนี้ยมันจะ <laughs> ทำไมปืนมันเป็นอย่างนี้เนี่ย ไม่เป็นไร เออ อุ๊ย แต่แบบคนที่ค่อนข้าง อ่ะ อ้าว ตายอีกแล้ว โอ้ย มาเลย โอ้ย ผมว่าค่อนข้างเหนื่อยเลย เดี๋ยวถ้าผมผ่านไปประตูต่อไปเดี๋ยวผมกลับมา ดูครับ โอเค แป๊บนึง โอเคฮะ ตอนนี้ผ่านประตูมาเรียบร้อย โอ้ย เหนื่อย เหนื่อยจัด มา มาดิ มาดิ ไอ้พวกกระจอก เออ โอ้ย โดนอีกแล้ว ห้องนี้ก็ดูไม่มีอะไรต่างจากห้องอื่นเลยอะ โอ้ย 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 โอ้โห ผมว่าไม่ไหวว่ะ โอ้ โอ้ มัน reload อุ้ย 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 โอ้ โอ้ย ไอ้พวกนี้ก็โหดไป มาดิ อุ้ย นี่แหละ ตอนนี้เน้น damage มันจะมีถ้าเป็นซอมบี้ก็คงจะเป็นซอมบี้บอสนะ อุ้ยไอ้นี่ โอ้ย ผมว่า ห้องนี้มัน โอ้ย เดี๋ยวถ้า ผ่านห้องนี้เดี๋ยวกลับมาให้ดูเหมือนเดิมฮะ โอเคฮะ ตอนนี้ มาแล้ว ถึงแล้ว โอ้ย คือเมื่อกี้ลืมกดอัดต่อ โอ้ย มาเลย โอ้ โยกหลบแบบดิจิตอลแล้วก็ยิงปุ๊บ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  โอ้โห โอ้โห เป็นดิจิตอลเลยอะ ได้ ยิงเก็บ โอ้โห มันมีลูกสมุนมาอีก เออ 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 ยิงไป โอ้โห พวกซอมบี้นี่รำคาญมาก โอ้ย จะตายเพราะพวกซอมบี้ บอสกระจอกกระจอก แต่ว่าซอมบี้จะตาย โอ้โห มันฮิวเลือดอีก อ้าย ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว โอ้โห โอ้โห ยากอยู่นะ แค่เลเวลแรกก็ยากแล้วนะ ถ้าเราไม่มีปืนอันนั้นช่วยเราแพ้ไปแล้วอะ ปืนที่มันเสริมพลัง มาเลย สู้เหรอ โอเค สบายใจ โอเค ง่ายจังเลย โอ้ ก็ได้ของมาประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวกลับไป โอเคฮะ ตอนนี้เราก็ลงเสร็จเรียบร้อย โอ้ โอ้ นี่ไง มีให้อัพจริงๆ เออ ไม่ใช่ มันคือเกม มันน่าจะพูดสนุกกันหรือเปล่า ไม่รู้ โอ้ อัพ damage ดีกว่า แล้วก็เลือดนิดสักนิดนึง เลือดมันได้น้อยอะ เหมือน Blox Fruits อะไร โอ้ อยากได้นะน่ะ อันนั้นอะ ไอ้สีแดงอะ แล้วก็ flame ด้วย ไฟ โอเค สำหรับในวันนี้ก็มาแค่นี้นะฮะ เดี๋ยว ที่ต่อไปที่จะลงก็จะเป็น Toilet Tower Defense นะฮะ ก็ผมแจ้งไปแล้วนะว่า จะเปลี่ยนโหมดไก่กับเป็นโหมด คริสต์มาสนะคะ เพราะว่าอัดไม่ทันจริงๆ ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะ สำหรับในวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย